ดีค่ะ ก็พบกับช่อง Muay Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแคสเกม EP 6 นะคะ ก็จะเล่นเป็นโหมดทะเลทรายเหมือนเดิมเนาะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อโหมดนี้กันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนเริ่มเกมกันเลยนะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเริ่มเกมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าตาเนี้ยจะฆ่าได้กี่คนได้ที่เท่าไหร่ มาแล้วทุกคนตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่า มาก็ไม่เจอแล้วนะ ทุกคนว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ทุกคนเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะคะ มันเป็น เสียงรถนะคะ ทุกคนเหมือนลงที่เมื่อกี้เลย เหมือนลงที่ตา EP ที่แล้วเลย เจอรถด้วย เกือบตกแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ คนตอนนี้ รถเยอะ เห็นแล้วไม่อยากขับรถไปเลยเดี๋ยวตาย เฮ้ยมันขึ้นว่าคนอยู่ข้างหน้าแล้วนะทุกคน อยู่ข้างบนแน่นอนทุกคน ใช่ทุกคน ยิงหัวนะจ๊ะ เมื่อกี้โดนยิงโดนหัวเฉยเลย แตกหนึ่งไปเฉย ลงไปข้างล่างทุกคน ไปตามล่าฆ่าคนกัน อุ๊ย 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 โดนยิงหัวแตกเหมือนกันทุกคน ตอนนี้คือจบไวมาก เดี๋ยวเจอกันตอนเล่นใหม่เลยละกัน ทุกคน ตอนนี้ก็คือตายไวมาก สังหารได้แค่หนึ่งเอง ได้ที่ 21 นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปอะจะได้ที่เท่าไหร่ ตายไวสุดๆ ทุกคน คน EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะทุกคน ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปนะคะ ใครอยากเล่นกับเราก็ชื่อตามนี้เลยนะทุกคน นี่ตามนี้นะจ๊ะ ก็ไปก่อน บ๊ายบาย